สวัสดีครับ กลับมาพบกับขวัญทราเวลแมนอีกเช่นเคยกับสโลแกนที่ไม่เคยจางหาย คอนเทนต์ไม่ค่อยมีแต่คลิปดีๆ เรามีให้กันตลอดนะครับ หลังจากที่ผมนะครับได้ตัดสินใจเปลี่ยนสเตอร์จากเบอร์ 15 42 เป็น 14 38 นะครับ ผมก็เคยทำคลิปย้อนหลังไว้แล้วนะครับ ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะ หลังจากที่ผมนะครับได้ใช้สเตอร์ 14 38 นะครับ มันก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ซ้อน 2 ก็ได้ ขี่คนเดียวก็ดีครับ เบาเลยแหละรถอะคือ character นะครับของสเตอร์ 14 38 เนี่ยมันจะเป็นแบบคือรอบมันอะจะค่อยๆมา มันไม่มาแบบโชกโคกห้างนะครับ คือค่อยๆมาไหลไปเรื่อยๆเนาะอาจทำให้แบบไหลปลายดีเลยนะครับ คือขี่คนเดียวเนี่ยถ้าเป็นสายซิ่งนี่ก็ถือว่าดีเลยนะครับ 14 38 เนี่ยใส่ NSR เนี่ยถือว่าลงตัวมากๆเลย ผมก็ใช้มาสักระยะหนึ่งนะครับ มีความรู้สึกว่าการทดแบบใหญ่ๆเนี่ย ตอนที่ผมใช้เป็นสเตอร์เบอร์ 15 42 นะครับ ผมมีความรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากกว่าเนาะ มันโอเคสำหรับผมแล้วแหละ อันนี้นะครับเป็นความเข้าใจของผมเองเนาะ 14 38 นะครับ มันไม่ใช่ว่ามันไม่ดีเนาะ แต่ผมคิดว่ามันดีสำหรับคนที่แบบไม่ได้ซ้อน 2 ขี่คนเดียวแล้วก็คนขี่เนี่ยน้ำหนักไม่เยอะมากนะครับ ถือว่าลงตัวดีนะครับสำหรับคนที่แบบไล่สเตอร์เล็ก ๆ อะไรเงี้ยนะครับ คิดไปคิดมานะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็ต้องกลับใจกลับมาใช้สเตอร์เบอร์เดิมนะครับ ก็คือ 15 42 นั่นเอง การทดสเตอร์นะครับ มันไม่มีคำว่าถูกคำว่าผิดหรอกครับ มันมีแต่คำว่าเหมาะกับเรามากน้อยขนาดไหนอย่างตัวผมเองอะตัวผมนะครับ น้ำหนัก 90 โล ถ้าซ้อน 2 ด้วยก็ตก100กว่ามีสัมภาระด้วยอะไรเกือบ 200 โลนะครับ ก็ลองคิดดู และที่สำคัญนะครับ การท่องเที่ยวการใช้รถของผมเนี่ย คือไม่ได้วิ่งทางราบอย่างเดียวเนาะบางทีก็มีไปออกทริปขึ้นเขาอะไรต่างๆด้วยนะครับ คือรถอ่ะมันมีการโหลดน้ำหนักเรานะครับ แล้วคือเส้นทางอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็ต้องมีการปรับแต่งให้มันเหมาะสมกับตัวเรานั่นเองครับ นี่แหละครับ จึงเป็นสาเหตุที่ขวัญทราเวลแมน ถึงกลับใจกลับมาใช้สเตอร์เบอร์ 15 42 ครับ จากที่ผมเจอมานะครับ บางครั้งอ่ะเราก็หวังว่าการทดสเตอร์นะครับ เพื่อก็หวังให้รอบอ่ะมันใช้น้อยลง มันก็น่าจะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ มันก็มีความเป็นจริงเป็นบางส่วนเนาะแต่สำหรับตัวผมเองอะ่ะถึงแม้ว่าผมจะเพิ่มมาอีก 500 รอบนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าการวิ่งต้านลม การวิ่งอะไรเนี่ยมันดีมากเลย เราไม่ต้องหมอบหลบลมนะครับสเตอร์ 15 42 นะครับ ก็คือในความเร็วที่ 100 เนี่ยมันจะเพิ่มมาอีก 500 รอบนะครับ แต่ผมก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมันรับได้นะ การกินน้ำมันมันอาจจะ มากหน่อยเพราะว่ามันใช้แรงเครื่องมากนะครับ แต่การขับขี่อะไรเงี้ยมัน smooth มันเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดเลย นี่แหละนะครับ การปรับแต่งรถเนี่ยมันจะมีถอดเข้าถอดออกปรับเปลี่ยนอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับ จนกว่ามันจะเข้าที่เข้าทางจนกว่ามันจะเหมาะกับเรานี่เองครับ ในคลิปนะครับ ผมเปลี่ยนสเตอร์มาใช้เป็น 15 42 เนี่ย ขี่แบบชิลๆเลยนะครับ ไม่ต้องหมอบหลบลมเลย ลองพิจารณาในคลิปดูได้เลยนะครับผมดูกันแบบยาวๆเลย นี่แหละครับเสน่ห์ของการทดสเตอร์นั่นเอง คลิปหน้านะครับผมจะเดินทางไปไหนหรือจะทำอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ ไปก่อนครับบ๊ายบาย